ครับสวัสดีนะครับมาพบกับช่อง Don Quixote Family กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวหนวดดำ ตอนมีเหรียญและไม่มีเหรียญนะครับมาดูความแตกต่างกันนะครับว่าถ้าเราใส่เหรียญบวก9 3เหรียญนะครับในตัวหนวดดำกับไม่ใส่นะครับอะไรจะมันจะแตกต่างกันมากแค่ไหนนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับฝากเพื่อนๆนะครับไปกดไลค์แฟนเพจผมนะครับผมจะขายรหัสนะครับผมก็ฝากไปกดไลค์นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น รูปภาพ รูปแฟนเพจผมนะครับแล้วก็ทิ้งลิงก์แฟนเพจผมให้ใต้คลิปนี้นะครับผมนี่นะครับสำหรับรูปแฟนเพจนะครับอย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็รหัสนี้นะครับผมก็ขายนะครับในราคาที่220 บาทนะครับสามารถทักเข้ามาขอซื้อรหัสนี้ได้นะครับผมราคาถูกๆนะครับ220 บาทนะครับรับรองไม่เขียนนะครับเครดิตผมก็จะติดลิงก์เครดิตบวกให้ด้วยนะครับเครดิตผม500บวกนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะไปให้ดูนะครับว่าเหรียญผมไม่ได้ใส่นะครับตาแรกผมจะไม่ใส่เหรียญนะครับผม ก็นี่ครับไม่มีเหรียญเลยนะเราจะไปกดเริ่มเกมกันนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะไปอยู่ในเกมกันเลยนะครับผมโอเคครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับเกมก็กำลังจะเริ่มนะครับผมจะเลือกเป็นหนวดดำนะครับ จากนี้จะไม่มีเหรียญนะครับผม ไปดูกันนะครับว่าผมจะชนะได้หรือเปล่านะครับผม ก็ ฝั่งโน้นนะครับตัวตึงๆนะครับผม ผมก็ไม่ค่อยตึงนะครับแต่ก็สู้ได้หมดนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ โหลดจ้าแป๊บนึง โอ้โห นานชิบเป่งเลย ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไปครับกำลังจะเริ่มแล้วนะครับผม โอเคครับผมไปกันเลยนะครับผมก็ จะไปดึงตรงแรกก่อนนะครับผม โอเคครับผมดึงตรงแรกเรียบร้อยแล้วผมจะรอให้ป้อมเลือดเต็มนะครับนี่คือวิธีของผมนะครับผม ขอโดด โอเคครับผมจะไปดึงตรงที่สองต่อนะครับเพื่อนดึงไว้หมดแล้วโอ้โหใครเนี่ย โซโลนะครับ รอจังหวะก่อนนะครับ จังหวะดูดครับมาก่อนเลยหนึ่งนะครับโอ้โหต่อยไม่เข้าเลยนะครับ เดี๋ยวตั้งหลักก่อนนะครับนี่คือหนวดดำเวล100นะครับ อันติโอ้โหมีโล่ป้องกันนะครับเราก็มีโล่นะ อุ้ย มันลุมว่ะ แต่สร้างโล่อีกเลยนะครับก็คนมันเก่งอะครับ โอ้โหแต่ต่อยไม่ค่อยเข้านะครับ แต่ก็โอ้โห skill ใบนะครับ แม่งเอ้ยทำอะไรไม่ได้เลย แต่ไม่เป็นไรเราตึกนะครับ ดูดไปตีน้ำโควิโล่อีกเลยครับ ป๊อปโอ้โห นี่ระเบิดเวลาอุ้ย มาดิครับเราก็วีโร่ครับเราก็วีโร่โอ้โหมันจะตายเลยนะครับโซโล แต่เราตายก่อนนะครับผม โซโลเวล100นะครับ เหรียญครบด้วยนะครับ เราจะรอหนวดดำนะครับ เล่นแต่หนวดดำไม่มีเหรียญนะ มาดูกัน โอเค ไปครับเหลือมาครึ่งทางแล้วนะครับ1 นาทีครึ่งกันแล้วนะครับผม ก็โอ้โหรีบเลยครับตอนนี้เราแพ้อยู่นะครับ มาดูดยับยับก่อนครับระเบิดครับตายไปหนึ่งครับ ไม่มีเหรียญนะเนี่ย โอ้โห ดูดมาก่อนครับ โรเจอร์ก็โรเจอร์โอ้โห มันกดเคาน์เตอร์รอไว้เลยนะครับ มาครับ มันไม่โดนครับเมโลครับผม เหลือ1 นาทีสุดท้ายนะครับผม โอ้โหอย่างเยอะครับ อย่างเยอะจริงๆลูฟี่นะครับ เฮ้ยโอ้โห ลืมกดหนวดดำนะครับผม ไม่เป็นไรครับมา เราต้องกันป้อมก่อนครับ เดี๋ยวโอ้โห เกือบตายครับปาดทีเดียว นี่เลยโอ้โหตายเลยครับดีครับได้หนวดดำไม่ใช่ผมกลางนะครับผมแค่อยากจะเปลี่ยนเป็นหนวดดำให้เร็วนะครับผมเลยเข้าไปให้มัน ฟันนะครับผมมาครับ20 นาทีสุดท้ายนะครับโอ้โหตอนนี้เรานำอยู่นะครับ ลุ้นกันครับลุ้นกันนะครับรีบไปที่ตรงก่อนนะครับผม ไม่ได้ครับ นี่ โรเจอร์โอ้โหอย่างแรงโอ้โหเราตามนะครับโอ้โหไม่เป็นไรครับเพื่อนหนึ่งตรงอยู่นะครับ2 1โอ้โหเสี้ยววินาทีนะครับชนะแบบ เสี้ยววินาทีเลยนะครับผม โอ้โหไม่ได้ MVP อยู่แล้วครับเพราะตานี้กดกากครับผม ก็เดี๋ยวผมจะมาใส่เหรียญให้หนวดดำนะครับเป็นเซต จะเหรียญเดี๋ยวขอดูเหรียญแป๊บหนึ่งนะครับ เอาแชงก่อนนะครับแล้วก็ เอาลูฟี่ก่อนนะครับ แล้วก็เอาเป็น3กัปตันนะครับผม3กัปตันนะครับ เจอเซตนี้นะครับผมใส่ให้หนวดดำแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับว่า แตกต่างกันเยอะไหมนะครับใส่เหรียญกับไม่ใส่เหรียญนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ในเกมกันแล้วนะครับมาครับมาดูกันนะครับ ว่าไม่ใส่เหรียญมันจะแตกต่างกันเยอะไหมนะครับผมก็ดึงตรงแรกกันก่อนนะครับ ตอนนี้ผมมาใส่เหรียญนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคครับเลือดแกเต็มแล้วนะครับเดี๋ยวรอ ป้อมก่อนนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนอยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ หรือว่า cast เกมอะไรนะครับ ผมก็หัดนะครับ ไม่มีอุปกรณ์ตัดต่ออะไรนะครับใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวนะครับ ก็อาจจะตัดต่อไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวจะหัดตัดต่อไปเรื่อยๆนะครับผม นะครับแอบเนียนป้อมนะครับ โอ้โหหนวดขาวมาครับ อ๋อยังจบแบบดิจิตอลนะครับ ดูจะไม่โดนครับโอ้โหโดนสวนด้วยครับไม่เป็นไรครับเราโอดนะครับเราใส่เหรียญแล้ว ไม่ต้องกลัวนะครับผม โอ้โหแต่ว่าจะนานไปนะ โอเคครับไม่เป็นไรดึงตรงก่อนครับผม โอเคครับ4ตรงชิวๆนะครับ ชาร์จตรงนี้ไหมครับ โอ้โห มาครับ ไอ้หนวดขาวเมืองเลือดน้อยแล้วโอ้โหว้าวครับโอ้โหตีว้าวด้วย โดนหมัดหนึ่งหมัดหนึ่งพอนะครับผมไม่เอาเยอะนะครับโอ้เสียงมาครับโอ้เสียงทีมเรานะครับ มาครับจะมาดูดนะครับบา ไม่โดนครับโอ้ไม่ลดว่าไม่โดนวะ มันลงกับตัวอื่นก่อนนะครับไม่ลดกับผมเข้าไปครับอีกหนึ่งครับ หนึ่งตรงก่อนละกัน เอ้ยเพื่อน เอาครับ โอ้นะครับดึงตรงหน้าพ่อมันเลยครับผม มาครับ1 นาทีสุดท้ายนะครับผม เราก็จะยึดตรงนะครับตรงหน้าพ่อมันเลยนะครับผม มาครับดูดโอ้โห แฉงเอิดนะครับเอิดจังเลยครับผมดูดแม่ไปหรอกนะระเบิดเวลาด้วยครับผม เอามาดิครับโอ้โหใส่เหรียญนี่ครับยืนได้ทั้งวันนะครับ โอ้โห มาดิครับมาดิครับ ดูเอ้ยเฮ้ยไม่มาวะไม่มาวะโอ้โห ไม่มาวะ ไม่เป็นไรครับชนะอยู่แล้วครับผม ก็ชนะก่อนเวลาหมดนะครับผมก็ดึงไปครบ5ตรงนะครับผมก็เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าใส่เหรียญโอดกว่าเยอะเลยนะครับ ก็แนะนำให้ใส่เหรียญดีกว่านะครับก็คลิปมีเท่านี้นะครับถ้ามียังไงก็ขอให้ ผู้ชมนะครับคอมเมนต์บอกผมได้นะครับว่าอยากให้ผมทำคลิปแนวไหนนะครับก็ก่อนจะจากกันไปนะครับขอให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปในตอนต่อไปด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย